ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงไข่มงชัยนะครับ มื้อนี้แลงวันที่หกกรกฎาคมเอาหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แลงวันพุธที่หกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พ้อกันอยู่ตลาดอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งราคาควายลองเบิ่งมาพ้อแม่สาวดอนแม่หนึ่งครับ แม่สาวนอน อายุเท่าไหร่เนาะครับนี่ ปีสองเดือนนี่แหละครับนี่ปีสองเดือนสูงร้อยสามสิบกว่าแล้วบ่ครับ ร้อยสามสิบกว่า ร้อยสามสิบสี่บวกลบนี่แหละเราว่า เขาหางช่วงท้ายดีลูกพ่อใดแม่ใดเนาะนี่ ฮะ ลูกผู้นี้บ่นี่
ลูกเต้ผู้ไทยครับ
ลูกเจ้ยผู้ไทยนะครับแม่สาว เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับเฝ้าโทรมาย่ำมือแรงนี่รถครับ มัดจำทั้ง โทรศัพท์รถอย่าเฝ้าให้เราขายนะแม่ดอนตัวนี้เปลือกใสไล่กะดีดีหางเงาเลยเขาหุ่น พูดละ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์เก้าสาม ห้าหกสอง
เจ็ดเจ็ดสี่สาม
เจ็ดเจ็ดสี่สามเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งด่วนๆนะครับเด้อย่ำมือแรงนี่แหละนะครับขายเมื่อไปซุมัน
สุดกันนี่นี่
ไหน
แม่ใหญ่เนี่ย
เอาแม่นี่แม่สาวทีครับนี่ กล้วย กล้วย สี่สองปีกว่าแล้วมั้งครับนี่ กล้วยสองปีกว่าแล้วครับเป็นแม่สาวตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับสูงร้อยสามสิบกว่าดอกครับนี่ ร้อยสามสิบห้าบวกคุณละครับ บวกหน่อยบวกหลายยังไงเพิ่นนั่นวัดเขาหางช่วงท้ายดี กล้วยพร้อมผสมได้เนาะครับนอน ควายสีพร้อมผสมนี่แหละครับ ลูกพ่อใดล่ะครับนี่ ลูกไผ่ทอง เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับลูกสาวไผ่ทองสองปีกว่านี่นะครับนี่ พร้อมผสมเอาแม่ลูกนี้ด้วยครับอันนี้แม่เพิ่นเด็กนี่ไหน อันนี้แม่แม่ลูกครับ เขากว้าง สูงร้อยสามสิบ หกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนี่หรอกครับตัวนี้ลูกสีโตที่สามติดแม่เนี่ย ลูกโตที่สามติดแม่ ลูกแม่คือลูกผู้ครับนี่ อันนี้ลูกแม่บ่ครับ อันนี้ลูกแม่ตัวนี้เปิดไว้เอ็กบาทครับ ห้าหมื่นกว่าบาทครับตัวนี้ลูกแม่ใส่ตัวใดครับบัน นี่สิ ตัวดอนเอามาน้ำกันบ่ โอ้มาน้ำกันครับครับตัวดอนเอาไอ้ชุดนี้ฝากเบอร์โทรนะครับนี่
คุณเบอร์โทรไปเอา
เบอร์โทรเอามาน้ำกันครับชุดดอนนี่ทีนี่ เอาฝากเบอร์โทรไว้นั่น
เบอร์โทรศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหกสอง
ห้าหกสอง
เจ็ดเจ็ดสี่สามครับ
เจ็ดเจ็ดสี่สามเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามนี่แม่ดอนแม่ลูกแล้วก็แม่สาวนะครับมาชุดเดียวกันเด้อครับเด้อ ผู้ดอนโอ้ลูกไปเหรอลูกพ่อใดนี่ ฮะ ลูกพ่อใดคือส่งแข้งขาลุงแข้งขาเหี่ยวดีแท้ จักบาทครับนี่ ฮะ
สามหมื่น
สามหมื่นโอ้เพิ่นได้ผู้ดอนมาผมแข้งขาเหี่ยวดีให้กำลังหาหาวซึ่งสามหมื่นเนาะ
ราคาอยากได้
ราคาอยากได้ซื้อต่อรองเอาผู้ละแข้งขาเหี่ยวดีไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงจับสัตว์ก็ได้เด้อครับผู้ละแข้งขาเหี่ยวดีกล้วยก็สองปีกว่านี่ล่ะแม่นบ่
แม่น
สองปีกว่าผสมได้แล้วเนาะ
ครับครับมีใบเกิดที่แต่ว่าบ่อ้าง
ลูกพ่อใด
กล้วยหลวงพ่อ
ฮะ
ลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าตัวนี้เห็นบ่
แม่น
ลูกแก้วฟ้าตัวนี้เปิดราคาไปสามหมื่น เอาฝากเบอร์โทรไว้แน่ครับเพิ่นอยากได้
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
สามแปดแปด
สามเจ็ดแปด
สามแปดแปด
สามแปดแปด
เก้าสามสาม
เก้าสามสามเปิดราคาไปสามหมื่นพันเอาสิบ่ร้อยสี่สิบกว่าตีครับนี่ ร้อยสี่สิบกว่าลูกชายแก้วฟ้ามีใบหลอดเอกสารพร้อมพนะเราเปิดไว้สามหมื่นโทรสอบถามต่อรองราคาเพิ่นลงเมืองเลยครับเด้อ เอามาเบิ่งแม่ ป้าดแม่แม่คือสูงเดี๋ยวมันสูงเท่าไหร่พ่อนี่ ร้อยสี่ห้าบวกพะนะครับ ควายลูกจักตัวแล้วครับนี่ ลูกตัวที่สามติดแม่นี่แหละครับ ลูกแม่ลูกผู้ ลูกตัวที่สามติดแม่ลูกตัวผู้แม่สูงร้อยสี่ห้าบวกลบนี่ป้าดโครงสร้างดีครับโครงสร้างดีคนเง่าอัดหลาดเลยครับ
เขาเอามาตูไทย
มาตะอุทัยครับควายแม่เพิ่น ลูกตัวผู้
เมื่อเป็นราคาเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะแม่เพิ่นเปิดราคาไปยักบาทแม่ลูกครับพอ เปิดราคาไปห้าหมื่นนะแม่ลูก แม่ลูกลูกผู้ต่อรองได้ห้าหมื่นบาทนะครับเดี๋ยวเบิ่งเขาหางช่วงท้ายเพิ่นลงมือ ห้าหมื่นนะครับ แม่ร้อยสี่ห้าโครงสร้างดีใหญ่เง่านะครับ ตัวนี้ได้ครับบัดนี้พ่อ ตัวนี้ลูกเธอคือกันดีครับ ตัวนี้ลูกแม่ร้อยสามสิบเจ็ดนี่แหละเนาะสามหกสามเจ็ดเนี่ยนะตัวนี้ลูกแม่ฮะ ว่าถึงร้อยสี่สิบตัวนี้กล้วยประมาณลูกสามตัวคือกันเนาะ ลูกสามตัวคือกัน ลูกแม่ครับลูกสามตัวคือกันแต่ว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ชิ่งหนาตึบตัวนี้ครับเปิดราคากี่บาทครับตัวนี้ สี่หมื่นหกพันบาทสี่หมื่นหกพันบาทต่อได้เนาะต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรได้พอ เอาฝากเบอร์โทรไว้
แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าเก้าสี่
ศูนย์ห้าเก้าสี่เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งสองคมนี่แหละครับเด้อคมหนึ่งหาหมื่นกว่าบาทคมนี่เท่าใดก็สี่หมื่นกว่าบาทเนาะ โทรสอบถามต่อรองราคาเพิ่นเบิ่ง มาผมทายให้มาย่ำมือแรงนี่โอ้สายดำมันบ่นี่ สายดำสายมูล่าเนาะหางขาวบ่ครับ หางบ่ขาวสูงร้อยสามสิบแปดสามเจ็ดสามแปดนี่เด้เนาะ สามสิบเก้าบวกอยู่ท้องไปพ่อนี่ ท้องแล้วลูกตัวสองที่นี่ท้อง สูงร้อยสามสิบเก้าทับพ่อใดไว้
ครับ
พอบ้านบ้านจะดีอยู่ครับ
ครับพ่อบ้านๆจะดีอยู่นี่ที่ลูกสาวเพิ่นน่ะ ตัวนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับนี่ ตัวนี้ลูกสาวเพิ่นถ้าแม่นี่จักบาทครับนี่
แม่กับลูกบ่ครับ
แม่กับลูกนี่จักบาทครับลูกตัวแม่ย่างดีฮะ แม่ลูกนี่ห้าหมื่นห้าพันบาท สูงร้อยสามสิบเก้าแม่เพิ่นท้องแล้วลูกสาวอีกนะครับลูกสาวติดอีกตั้งหากห้องห้าหมื่นห้าพันบาทลูกสาวงามนะครับคุณ ถ้าลูกเพิ่นจักบาทพอ
ถ้าลูกก็คิดว่า สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าถ้าลูกถ้าแม่ก็ได้พันนะเอาฝากเบอร์โทรไว้แน่นพอ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งสองสอง
หนึ่งหนึ่งสองสาม
อ๋อหนึ่งหนึ่งสองสามเอาผู้ใดสนใจแม่ลูกลูกแม่แม่ท้องแล้วสายดำ
เอาเขาว่าที่บัน
ถ้าแม่ถ้าลูกสองหมื่นกว่าบาทแม่ก็เท่าไหร่
แต่ทั้งบวกทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละครับ
แม่ลูกห้าหมื่นกว่าบาทเนาะห้าหมื่นห้าปัญหาเราห้องไว้ซื้อลูกแม่ย่างดี
ต่อได้ครับต่อได้
แม่ก็ท้องแล้วต่อได้เนาะครับเอาโชคมาเด้อพ่อเด้อ ยามมือแรงนี่เนี่ยแม่ม่านดีครับเนี่ยโอ้แม่ม่านใหญ่ยางลัง
แม่มันแม่มัน
แม่มันแม่มัน
เดี๋ยวเพิ่นปฏิว่าคือว่ามัน
แม่มันจักบาทละครับนี่
สามสอง
สามหมื่นสองพันบาทนะครับ แม่มันนะครับท่านได้มีท้องเนาะครับผู้ใดสนใจก็ไป ใส่พอพันธุ์ก็ได้โครงสร้างดีครับอ้วนท้วนหนาตึบ นะครับหนาตึบสามสูงร้อยสามเจ็ดสามแปดยี่ดอกนะครับนี่ ครับลูกตัวที่สามพานลูกมาประมาณสามตัวนี่แหละครับนี่ พานลูกประมาณสามตัวนี่แหละครับ ทำแล้วครับนี่ราคาเท่าไหร่ครับพ่อนี่
เอาวางไว้สามสอง
ห้องไว้สามหมื่นสองพันบาทสามหมื่นสองพัน
ราคาเนี่ย
ราคาเนื้อแล้วครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
สี่สามเจ็ดแปด
สี่สามเจ็ดแปดเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบิ่งเอาโชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ
ผม
โอ้แม่นะหนาสามหมื่นสองต่อรองได้นะเราว่า ต่อรองได้ผลย่างหนาเลขเป็นเนื้อก็ได้เอาไปใส่พอพันธุ์ มีผู้ใดมีพอพันธุ์เอาไปใส่พอพันธุ์ก็ได้สามหมื่นสองพันบาทนะครับต่อรองเอาเลยครับเด้อ บรรยากาศค่ำแล้วเหลียวบ่เห็นแล้วครับบัด ค่ำมืดแล้วเหลียวบ่เห็นงัวกล้วยแล้วเนาะสำหรับแรงวันที่ หก พุธที่หกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ มื้อเสาร์ยังพอกันเสาร์วันที่พฤหัสที่เจ็ดนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ